สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการใส่ แม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กติดหูกระเป๋านะคะ เดี๋ยวจะมาดูให้ดูตัวอย่างก่อนว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็คือแม่เหล็กแบบนี้อะค่ะ นี่นะคะ นี่ แม่เหล็กที่ที่ติดหูกระเป๋าแบบนี้ นี่ นี่ตัวคาดนะคะ ตัวคาดกับแม่เหล็กแบบนี้ นี่นะคะ เราจะพามาดูวิธีการ การใส่แม่เหล็กแบบนี้นะคะ เข้าไปใน ตัวกระเป๋ากันนะคะ ว่าจะทำกันยังไง นี่แบบนี้ อันนี้ก็คือคุณแม่กำลังทำนะคะ ก็คือจะเจาะรูแบบนี้นะคะ เจาะรูแล้วก็ใส่ติดกระดุมเข้าไปแบบนี้ อันนี้คือฝั่งของของแม่เหล็กด้านนี้ก็คือใส่ใส่อ่าไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ก็คือเรามาไม่ทันเนาะ ก็ใส่แบบนี้แล้ว ต่อเข้าไปกับเส้น อันนี้เราเรียกสาย พี วี ซี นะคะ นี่ก็จะติดเข้าไปแบบนี้ อันนี้คือหนึ่งฝั่งเรียบร้อยนะคะ
อ่าหนึ่งฝั่งเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้
ก็จะเป็นแบบนี้ อีกด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ด้านนี้ให้ดูด้วยสิคะ นี่ก็จะติดแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวคาดนะคะ ตัวล็อกตัวคาดกระเป๋า ฝั่งนี้เราก็ติดกระดุมแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อีกด้านหนึ่งเราก็นับเส้นให้ให้ตรงกันนะคะ
แล้วก็นับ
ให้อยู่เส้นเดียวกันนะคะ
เส้นกึ่งกลาง
กึ่งกลาง
กึ่งกลางระหว่างกระเป๋า
กึ่งกลางนะคะ
สองสามสี่กึ่งกลางนับนับลงไป
อ่า นับลงไป
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่ จะอยู่เส้นที่สี่นะคะ จะอยู่จะเราจะ ใช้ตัวเจาะเจาะ อ่า นับจากขอบปากลงไปอยู่เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ ของกระเป๋าเนาะ ก็จะใช้ตัว อ่าเจาะเจาะรูลงไปแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นสองรูแบบนี้ จากนั้นก็เอาแม่เหล็กนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะนี่ จากนั้นก็ใส่แผ่นรองนะคะ ก็จะมีมาในหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เราก็มีขายนะคะ ชุดละ ชุดละห้าบาทนะคะ
แต่ถ้าเป็นชุดใส่อันนี้ถ้าเป็นพร้อมชุดถ้าเป็นพร้อมชุดแบบนี้
ก็คือพร้อมชุด ไม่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 ใช่ชุดแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็น จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ นี่ จะมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็
ตัวนี้กับตัวนี้
นี่
อันนี้คือหนึ่งชุด
นี่นะคะ นี่คือเราเรียกหนึ่งชุดนะคะ นี่แบบนี้นะคะจะมี
หนึ่งชุดคือตัวนี้
จะมีสี่ตัวแบบนี้นะคะ นี่ จะมีอ่าแผ่นรองแล้วก็แม่เหล็กนะคะ แล้วก็กระดุมหนึ่งเมตรแบบนี้นะคะ กระดุมก็มีคู่มากับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขาแบบนี้ อันนี้เราขายชุดนี้เราขายอยู่ที่ชุดละห้าบาทนะคะ ก็จะมาใส่หูกระเป๋าแบบนี้นะคะ ส่วนสายที่เป็นสาย พี วี ซี แบบนี้นะคะ เราขายเป็นเมตรนะคะ เมตรละสิบห้าบาทเนาะ
เรียบร้อย
อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ หนึ่งใบก็จะติดลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่สำหรับตัวเจาะเราไม่มีนะคะ ตัวเจาะเราเรายังไม่มีมาขายนะคะ นี่ตัวเจาะเราก็จะมาเจาะรูแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ เจาะรูแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่แม่เหล็กนะคะ ใส่อ่า ไอ้แม่เหล็กตัวนี้ไว้ด้านนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วเราก็ใส่ดอกลงไปนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ เพื่อความสวยงามของเขาเราก็จะมีอ่าดอกไม้ด้วย อันนี้ดอกไม้เราขายตัวละเท่าไหร่นะคะ ตัวละสองบาทนะคะ อันนี้เป็นดอกเล็กนะ จะมีดอกเล็กแล้วก็ดอกใหญ่นะคะสำหรับดอกเล็กนี้เราก็จะขายดอกละ สองบาทนะคะอืม กับแม่เหล็กก็ชุดละห้าบาทนะคะ แม่เหล็กก็จะเป็นชุดละห้าบาท อันนี้คือวิธีการเจาะนะคะ ส่วนด้านนี้เราจะใช้ หัวแรงนะคะ ในการเจาะ เจาะรูเนาะ เราจะไม่ได้ตอกนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้วัดแล้วก็ เจาะรูเข้าไปแบบนี้ นี่ ก็ใส่กระดุมลงไป อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นกระดุม กระดุมขาสั้นนะคะ อันนี้จะเป็นกระดุมขาสั้น
ขาสั้นแปดมิล
แปดมิลนะคะ ตัวนี้
เรียบร้อย
กระดุมเราก็มีขายนะคะ
แต่กระดุมแปดมิลจะหมดแล้ว
กระดุมแปดมิล แต่ส่วนมากของเราจะมีขายาวนะคะ ขาสั้นของเราใกล้จะหมดแล้ว มาดูกันอีกหนึ่งใบนะคะ
อันนี้รอยต่อมันปะ
เราก็เอาชุดที่เราตอกอ่า มาวัดไว้แบบนี้นะคะ รูรูของเขาจะอยู่อ่าเส้นที่สองกับเส้นที่สี่ นะคะ รูเจาะแล้วก็ทาบแบบนี้ก่อน ให้เขาตรงกันนะคะ นี่จากนั้นก็เจาะใช้หัวแรงเจาะ แล้วก็ติดกระดุมเข้าไปนะคะ แล้วก็เราก็จะไปย้ำทีหลังเนาะ เอา เราไม่มีตัวย้ำเนาะ เราไม่มีตัวย้ำหมุดนะคะ ที่เป็นนูนๆเนาะ เราก็ใช้ค้อนนะคะ ย้ำลงไปเลยนะคะ นี่แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่มาดูใบที่
ตรงนี้
เสร็จแล้วนะคะ
ย้ำแล้ว
นี่ใบที่สำเร็จแล้วก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่ยังไม่ทำสายเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะทำสายใส่
มือมือ
อีกนะคะ นี่ก็จะเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะคะ สวยงาม นี่ อันนี้คือ อันนี้คือเราจะย้ำแล้วนะคะ นี่ อันนี้ใช้ค้อนย้ำนะคะ นี่หลายคนบอกว่าใช้ค้อนย้ำแล้วหัวกระดุมจะเบี้ยวนะคะ ก็ไม่เบี้ยวนะ ก็สวยเหมือนเดิม
ตอกตรงๆเบาๆ
เราก็ใช้หัวค้อนนะคะ ตอกตรงๆนะคะ อย่าไปเอาตรงตรงริมริมหัวค้อนตอกนะคะ ไม่งั้นก็กระดุมก็จะบุบนะคะ ก็จะไม่สวย นี่ เราก็จะย้ำลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้หัวกระดุมเราไม่บุบนะ แล้วอันนี้เราคือเราไม่ได้ใช้ เราไม่ใช้ตัวย้ำเลยนะคะ ก็คือไม่มีตัวย้ำเลย ก็คือเราจะใช้ค้อนอย่างเดียวเลย นี่ด้านในของเขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือย้ำแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นกระดุมด้านในก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นกระดุมที่ย้ำตัวนี้ นี่ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ด้านในของตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แบบนี้
จะได้ดอกสีม่วง
นี่
แล้วก็ครบ
นี่ค่ะ สำหรับใครที่สนใจแม่เหล็กก็สามารถทักมาได้นะคะ อ่า ชุดละห้าบาทเนาะ ชุดนี้เนาะ นี่
ชุดนี้ไม่เหลือสาย
อ่าสำหรับดอกดอกไม้นี่ก็สองบาทนะ นี่
สายยาง
ดอกดอกไม้สองบาท แล้วก็สาย พี วี ซี นี่เราจะขายเป็นเมตรนะคะ เมตรละสิบห้าบาทนะคะ อันนี้ใช้ใช้ประมาณกี่เซนนะคะ ที่ตัดตรงนี้
สิบสองเซน
นี่ที่อันนี้ก็ใช้ตัดตัดตรงนี้นะคะ ตัดมาทำตรงนี้แค่สิบสองเซนนะคะ
ให้เราทำเป็นชุดก็ชุดละสิบห้าบาท
นี่ ถ้าอยากให้ทำเป็นชุดแบบนี้ให้ก็ได้นะคะ ชุดแบบนี้ขอหน่อยค่ะหนึ่งอัน นี่นะคะ ถ้าอยากให้เราทำเป็นชุดแบบนี้ให้ก็ทำได้นะคะ
พร้อมตรงนี้ ชุดละสิบห้าบาท
นี่ นี่ชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะสิบห้าบาทนะคะ นี่ คือได้ได้ไปแบบนี้เลยสิบห้าบาท แต่ถ้าถ้าจะเอาเฉพาะแม่เหล็กตัวนี้นะคะ ชุดละห้าบาทนะคะ แต่ถ้าจะเพิ่มมาให้เราทำเป็นแบบนี้ให้ก็ชุดละสิบห้าบาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ เราจะทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะคะ ด้านล่างคลิปเลย ถ้าใครสนใจเนาะ นี่ ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่า เพิ่มมูลค่าของตัวตะกร้าของเราไปอีกนะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือยังไม่ใส่สาย ก็จะมาใส่สายอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลายนะ สำหรับลายนี้ก็ยังไม่เคยสอนนะคะ ถ้าใครอยากให้สอนทำลายนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ อย่าลืมกด like กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อแจ้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะเผื่อมีอะไรมาอัปเดตให้อีกนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ